ทุกคนสาวกถั่วทองรุ่นยุค เก้าสิบ มีเฮ เพราะว่าตอนนี้ถั่วทองแบรนด์ Beanhouse เขามีนวัตกรรมใหม่มาบอกคือการใช้น้ำมันมะพร้าวในการทอด เพื่อสุขภาพที่ดีกว่า และได้ประโยชน์จากสารอาหารอย่างครบถ้วน อยู่ข้างนอกพกพาไปไหนก็สะดวกครับ ทานแล้วได้ทั้งโปรตีน ได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตครบถ้วน หิวเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาทาน ถั่วทองแบรนด์ Beanhouse เป็นถั่วปรุงรสทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวมีถึง หก รสชาติด้วยกันคลาสสิก original ต้มยำปาปริก้าวาซาบิและโนริสาหร่าย เม็ดถั่วอวบโต สินค้าเป็นเกรดส่งออกที่ได้รับมาตรฐานนะครับลุยทั้งตลาดจีนและอินโดไชน่าเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เพราะมันอร่อยและรสชาติดีมาก สามารถซื้อได้เป็นของติดบ้านของฝากของที่ระลึกได้สบายมากๆเลย พกมากองถ่ายเพื่อนๆทุกคนบอกครับ เป็นคำเดียวเลยว่าสุดจริง เพราะมันอร่อยและรสชาติดี สามารถซื้อของติดบ้านได้อะดูสิครับ เราไปดูหนังก็สามารถพกพาใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อได้อย่างง่ายดายสามารถซื้อเป็นของติดบ้านของฝากของที่ระลึกได้อย่างสบายเพราะ packaging เขาแพ็คมาดีเหลือเกินครับสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทักข้อความได้เลย หรือจะสั่งซื้อได้ที่ Lazada และ Shopee หรือจะเข้าไปที่ Facebook ถั่วทอง Beanhouse ก็ได้นะครับฝากไว้ด้วยครับกับถั่วทอง Beanhouse หก รสชาติและรับรองได้เลยว่าลองแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน